ฉันเห็นหลายรอบแล้ว ชอบมาคอมเมนต์ตอนที่ดิฉันไลฟ์บ้างคอมเมนต์แบบป่วงๆอ่ะเหมือนเราคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะไปคอมเมนต์พาดพิงน้องฟอร์ฟันก็คือเจ้าฟอร์ดนั่นแหละเออชอบไปคอมเมนต์แบบที่มันแบบ
<chuckles>
ไร้มารยาทอ่ะมารยาทต่ำอ่ะ
อืม จัดไปเลย
ชอบแบบ บางทีเขาคุยกันเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นก็จะไปคอมเมนต์พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันเสียบรรยากาศนู่นนี่นั่นอ่ะดิฉันก็เข้าไปดูคลิปแล้วก็บังเอิญเห็นมาละเห็นชื่อมันมาละชื่อมันเนี่ยชื่อมันคนเดียวมาเลยพี่ออมน้องอ้อเอาน้องอ้ำอะไรของมันเนี่ย
<giggles>
ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปที่มี
อืม
เจ้านิกกับเจ้าไนท์ นั่งกินปิ้งย่างหมูกระทะกันอยู่ก็น่าจะตัดไปบางช่วง ไปคอมเมนต์นะคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าทำไมไม่เอาเด็กที่บ้านมาเป็นเพื่อนล่ะมีเยอะแยะ ดิฉันก็ไปตอบเลยดิฉันเห็นดิฉันก็บอกว่าเสือกค่ะอีเวน อ่ะมันก็มาตอบคนเราถ้ารักกันจริงก็ไม่ควรทำร้ายจิตใจกันดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันกำลังรู้สึกว่าอีพวกเนี้ยอีพวกเนี้ยดิฉันไม่เรียกมันว่า
อืม
เอฟ ซี นะดิฉันมองมันว่า
มันไม่ใช่เอฟซีหรอก
มันคืออีพวกซาแซง อีดอกพวกนี้นะเป็นพวกซาแซง
อืม
เป็นพวกซาแซงก็คือเป็นพวกที่ชอบเข้ามาวุ่นวายชอบเข้ามาจุ้นจ้านแบบเกินงามอ่ะคือถ้าเอฟซี
อืม
ก็จะเข้าใจใช่ไหม เอฟ ซี ต่อให้แบบรักแฟนคลับเอ็นดูแฟนคลับแต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนบุคคลเขาจะไม่สอดเขาจะไม่แทรกเขาจะไม่สารแหน่แต่อีพวกนี้คือไม่รู้ขอบเขตไม่รู้ไม่ไม่รู้แม้แต่มารยาทพื้นฐานเนี่ยที่ฉันยกตัวอย่างคือเวลาเราไลฟ์คุยกับคนนู้นคนนี้ก็จะมาพูดถึงแต่น้องคนนั้นพูดถึงแต่น้องคนนี้เพื่อให้มันเสียบรรยากาศ ก็คือไม่รู้จากมารยาทและก็มองคนอื่นว่าไม่มีวิจารณญาณไม่มีสติปัญญาไม่มีวุฒิภาวะในการที่จะแยกแยะอะไรหรือใดๆได้ดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันอาจจะรู้สึกคนเดียวหรือคนอื่นอาจจะรู้สึกด้วยดิฉันไม่รู้แต่ดิฉันด้วยการที่ดิฉันน่ะผ่านคนมาเยอะ เห็นคอมเมนต์มาหลากหลายอยู่ในจุดที่เป็นบุคคลสาธารณะนู่นนี่นั่นดิฉันรู้สึกว่าการที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้ทำไมไม่เอาเด็กที่บ้านมาเป็นเพื่อน มีเยอะแยะเออทำไมพูดว่าไม่ไม่เอาเด็กที่บ้านมาเอาเจ้านิกเจ้าไหนมาทำไมนู่นนี่นั่นเออมันคือการสารแหน่และมันคือการที่มึงไม่ให้เกียรติกู มันคือการที่มึงกำลัง ก้าวล่วงหรือก้าวล้ำพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตของกูซึ่งกูขอ่ร้องว่าให้มึงหยุด
ใช
เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อมึงจริงหรือเปล่าอีออม อีออมหรืออีอ้ำกูไม่รู้ว่ามึงใช้ชื่อสองชื่อเนี่ยไม่รู้ว่ามึงชื่ออีออมหรือมึงชื่ออีอ้ำแต่เดี๋ยวครั้งหน้ากูจะเอารูปมึงลง
เอาลูกไป
รบกวนช่วยหยุดแสดงพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้สักที เลิกวุ่นวายกับชื่อกู เลิกวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของกูไม่ใช่เรื่องของชื่อกูเรื่องส่วนตัวของกูกูโตพอแล้วกูแยกแยะได้
ใช
กูรู้ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม
่
นี่ขนาดตอนนี้กูยังไม่ได้กลับไปคบกับน้องนะ มึงยังทำตัวเป็นหมาข้างบ้านขนาดเนี้ย กูไม่เรียกมึงป้าข้างบ้าน กูเรียกมึงหมาข้างบ้าน
จัดเล
เห่าไม่หยุดขนาดเนี้ย
ย
ป้าข้างบ้านมันยังนินทาเป็นบางเวลา แต่อีนี่เห่าทุกเวลาเลย ไลฟ์ก็จะเห็นละเข้ามาแล้วเข้ามาคอมเมนต์แล้ว กูว่าจะเอามึงลงหลุมหลายรอบแล้วนะ
อืม
กูขอให้มึงหยุด
มาอีกทีลงเลยค่ะ
การที่มึงจะเป็นเอฟ ซี หรือเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามึงสามารถเข้ามาสอดมาสารแนมาข้องแวะในเรื่องส่วนตัวบุคคลของคนอื่นยังไงก็ได้มันมึงทำไม่ได้ค่ะ
จัดเลยค่ะ